อันนี้นะครับเราก็ผสม ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผสมปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเตรียมจะเอาตัวนี้ลงไปไว้ในนี้แล้วก็ ประมาณ สิบห้า วันก็จะได้เป็นต้นที่จะเอามาใช้ในการ ทำอาหารหรือเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ อ่าดูครับ เนี่ยครับ ยกขึ้นมาดูข้างล่างหน่อยนะครับ นี่ครับให้ รากมันได้จุ่มลงไปในน้ำแล้วก็ได้ กินน้ำกับปุ๋ยมันจะได้ เติบโต ปุ๋ยนี่ก็ใช้ปุ๋ย เอ บี ครับ ปุ๋ย เอ บี โอเคครับเดี๋ยวเรารอดูกันว่า ความเจริญเติบโตของมันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ